สารพันธรรมชาติ PODCAST
ในโลกที่มนุษย์พยายามใช้งบประมาณมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม จะเป็นอย่างไร ถ้าฮีโร่ที่เก่งที่สุดกลับไม่ใช่คน แต่เป็นสัตว์ฟันแทะตัวเล็กๆ ที่ทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่สาธารณรัฐเช็ก เพื่อพบกับเรื่องราวการกลับมาของวิศวกรแห่งระบบนิเวศ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าทึ่ง และยังช่วยประหยัดเงินภาษีของเราไปได้อย่างมหาศาล หลายปีก่อน พื้นที่ชุ่มน้ำหลายแห่งในสาธารณรัฐเช็ก อยู่ในสภาพเสื่อมโทรม แห้งแล้ง และขาดชีวิตชีวา ความหลากหลายทางชีวภาพลดลง ดินขาดความชุ่มชื้น และเสี่ยงต่อทั้งภัยแล้งและน้ำท่วมได้ง่ายขึ้น ภาครัฐเองก็พยายามจะฟื้นฟูพื้นที่เหล่านี้ ซึ่งต้องใช้งบประมาณและแรงงานคนจำนวนมาก แต่แล้วผู้ช่วยที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏตัวขึ้น บีเวอร์ยูเรเชีย สัตว์ที่เคยถูกล่าจนเกือบสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่เมื่อหลายศตวรรษก่อน ได้ค่อยๆ หวนคืนสู่ถิ่นเดิม พวกมันไม่ได้กลับมาเฉยๆ แต่กลับมาพร้อมกับสัญชาตญาณการเป็นวิศวกรโดยกำเนิด พวกมันแทะต้นไม้ ลากกิ่งไม้มาสร้างเขื่อนกั้นลำธารทีละเล็กทีละน้อยอย่างขยันขันแข็ง เขื่อนตามธรรมชาติเหล่านี้คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับ มันช่วยชะลอน้ำที่เคยไหลทิ้งไปอย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำเริ่มท่วมขังและแผ่ขยายออกไป เปลี่ยนพื้นที่ที่เคยแห้งแล้ง ให้กลับมาเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาอีกครั้ง และที่สำคัญที่สุดคือ พลังของธรรมชาตินี้ช่วยให้รัฐบาลประหยัดเงินภาษีในการฟื้นฟูพื้นที่ไปได้มากกว่า 1.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 44 ล้านบาทเลยทีเดียว พื้นที่ชุ่มน้ำที่ฟื้นคืนมานี้ ไม่เพียงแต่เป็นบ้านของนก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และแมลงนานาชนิด แต่ยังทำหน้าที่เป็นฟองน้ำขนาดยักษ์ ช่วยกรองน้ำให้สะอาด และเป็นเกราะป้องกันภัยจากสภาพอากาศสุดขั้วได้อีกด้วย เรื่องราวของบีเวอร์ในสาธารณรัฐเช็ก จึงเป็นเครื่องย้ำเตือนอันทรงพลังว่า บางครั้งทางออกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม อาจไม่ใช่เทคโนโลยีที่ซับซ้อน แต่คือการปล่อยให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูตัวเอง และเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับเหล่าวิศวกรที่เก่งกาจที่สุดในโลก นี่คือพลังของธรรมชาติที่ประเมินค่าไม่ได้ครับ
สารพันธรรมชาติ PODCAST